เลยน้องนะฮะอ่าบนเวทีนะครับ
ยกที่สามเลยครับ
นี่อ่าสิครับ เอาแล้วเสียบเสียบได้หรือเปล่านะครับ เด้ง โอ้โห
อยู่นี้ก็น่าจะเป็นของจริงนะครับยกสามครับ
ครับของของจริงมาเลยครับอย่างนี้นะฮะ
ยกสาม ของจริงครับเอามาเลย หนักๆเลยครับ เอาแบบเนื้อ
ของจริง
อย่างนี้
ๆให้มันรู้ไปเลยว่าไผเป็นไผครับ
อ่า
ใครคือของจริงใครคือของเก๊
เดินตีครับ
อ้าว
อยู่ใครดีใครอยู่แล้วครับแบบนี้นะฮะ แรกแล้ว เล็กกว่านะแต่ฝีไม้ลายมือเนี่ยไม่เล็กทางด้านของคมกริชนะประเภทว่า จังหวะเข้าออกรวดเร็วนะวันนี้มาเจอมวยตัวสูงยาวแทงเจ็บๆอย่างนี้ จบยังไงครับ
บางคนนี่ก็
อ่า
จะชอบชกกับมวยสูงสูงครับ
โอ้โห
นักมวยบางคน
นี่ครับเข้าใกล้ๆนะ ไม่ไม่ปล่อยโอกาสนะครับทางด้านคนเหนือพยัคฆ์เอาเสียบมา โต้ขึ้นได้หรือเปล่าครับคมกริช ต้องโต้นะครับ โอ้ยซ้ายนิดหนึ่งครับ ตีหนักๆเอาเสียบคืนนะ อยู่ในช่วงของยกสามก็ครึ่งทางนะ
ขยับเปิดเกมครับทางด้านของเหนือพยัคฆ์มุมแดงเลยครับ
โอ้โห
เด็กดองครับคมกริชที่ลุงศิยาครับ
โอ้
ข้อมูลบอกว่าเด็กดองนะน้ำมันนี่จากพระพลาชัยครับ
ประเภทว่าเล็กดีรถโตนะ นี่พระพลาชัยบุรีรัมย์เนี่ย โอ้ บาดบาดนักมวยทั้งนั้นนะฮะ อ้าวเสียบไป เสือเข่าจากอาสามารถร้อยเอ็ดครับ เหนือพยัคฆ์นะ
ดูยังไม่ออกแสงเลยครับมวยเข่าต้องลงทุนเลยครับ นี่ครับขยับโอ้ยเอา
โอ้ยซ้ายหน้านะเอาเข้าไปต่อยครับโอ้โหต่อยแล้วรวบเลยครับ
ล็อกอีกแล้วครับล็อกอีกแล้วครับคมกริชเล็กครับ
ตี ก็รวบนี่อ้าวจบยกที่สามครับจบยกที่สามนะครับ
เดี๋ยวแจ้งโปรแกรมเวทีมวยพันดักนะครับจะไปสัญจรที่ศรีสะเกษนะครับ
เออ วัน
ชุดนี้นะครับ
วันที่เท่าไหร่
ก็วันที่สองครับดรช้างดรอภิชาระยับศรีที่จะลง
โอ้
ตำบลสะเดาใหญ่อำเภอขุขันธ์นะครับใช้เวทีชุดนี้เต็มสตรีมเลยครับ
ไม่ อ่ะเอาอย่างนี้
แล้วก็วันที่เก้าเมษายนที่วอเทคโนหลวงปู่สวงภูสิงห์ครับ
อ่า
ชุดนี้ครับอ่านี่ครับชุดชุดแกะกล่องนี่แหละครับ
ผู้จัดการสมิธครับผู้จัดการพนักบุรีมารับมัดจำกับเหยี่ยวดำเลยครับงานละหมื่นนะฮะมัดจำไปก่อนเลย
โอ้นี่วันนี้โปรโมเตอร์โอนนะครับมามาเห็นแล้วนี่ส่งไลน์ให้กับโปรโมเตอร์วอเทคโนหลวงปู่สวงวันที่เก้าโอ้พอใจมากครับระบบแสงสีเสียงนี่พอใจมากๆ
โอ
ครั้บขออนุญาตนิดหนึ่งครับหลานย่าโมรับนวมด้วยครับหลานย่าโมครับเบิกนวมด้วยครับทีมงานเจมะลิ
ดูบรรยากาศบริเวณสนามนะครับ
บรรยากาศนะครับวันนี้ก็มีแต่เซียนมวยแฟนมวยพันธุ์แท้ครับถือว่าเป็นการชุมนุม ของ
ชุมนุมจอมยุทธนะฮะ
ของจอมยุทธนะฮะหลายหลายคนหลายท่านนะครับวันนี้วันเสาร์
ดู
บางท่านบางคนก็อาจจะเสียมวยตู้ครับก็มาตามมวยสด
โอ้มารวม มารวมตัวกันอยู่นี่นะฮะ
ครับมาตามที่มวยสด
โดยเฉพาะเซียนขาใหญ่นะฮะ
ใช่ครับ
นี่
วันนี้ก็สู้กันต่อวันอาทิตย์นะครับวันนี้ครับวันนี้วันเสาร์ ดูกันสดๆคืนนี้ก่อน
โอ้ ไฟป่าออกเหมือนวันนี้ฉีดน้ำเงินไปสองพันนะฮะฉีดยาสองพันนะครับ อ่า มาดูยาฉีดของไฟป่านี่จะออกฤทธิ์เหมือนยาฉีดผู้ใหญ่บ๊อบบี้หรือเปล่านะ
เอาละครับยกที่สี่ครับลุ้นต่อครับ ร้อยเอ็ดเจอกับบุรีรัมย์ครับ
โอ้
มาดูยกที่สี่ครับเอาแล้วครับ
โอ้
แต่น่าจะเป็นทางของมวยเข่าเลยครับยกสี่ครับนี่เหนือพยัคฆ์ครับ
โอ้ โอ้เหนือพยัคฆ์นี่ ของเสี่ยพุทธประชาชื่นนี่ก็ แม่ครับดูการหน่วยการของเฮงนี่ใช้ได้เลยนะ หุ่นอย่างนี้นะฮะ
ยกที่สี่ครับคู่นี้ห้าพันครับ อ้าวล็อกอีกแล้วครับล็อกอีกแล้วครับ
ขวางขวางลากมาเสียบนะ กรรมการกิติศักดิ์ศรีแก้วกับบนเวทีนะ
วันนี้ทางอบตทองศรีจันทร์โอ้ย
โอ้โห อ้าว
มามาที่นี่แล้วบอกว่าโอ้ยประทับใจมากๆช่องจอพาซ่านี่อบตทองศรีจันทร์แจ่มวันนี้มามากันหลายคนนะ
โอ้โห สับ สับด้วยศอกนะเสียบเข่าไปทีนึง เสียบอีกทีนึงครับ อ่ะลากมาตีตีอัดด้วยเข่าซ้ายนะ ขยับเข้ามาอีกเหนือพยัคฆ์ สูงยาวกว่าโอ้ยศอกมานะครับ ขวางหน้าเสียบเข่าซ้าย
โอ้โหกด
โอ้โหลูกลูกหนักมาแล้วครับลูกหนักมาแล้วนะ
เสียบเข้ามาเนี่ย ครับอาศัยความใหญ่ครับกระทุ้งแต่ละเม็ดแต่ละดอกครับ ออกกันแบบชัดๆเอาต้องศอกสวนครับของกินเล็ก
อ่า โดนเหนือพยัคฆ์นะฮะใช่ครับโอ้โห ศอกของ ใช่ครับคมกริบนะ พยายามเอาศอกมาแก้ครับคมคมกริบนะ เขาบอกว่ามวยเข่าเนี่ยต้องต้องเอาศอกมาแก้นะ
เริ่มแหลมเลยครับเหนือพยัคฆ์เริ่มแหลมไม่ให้เห็นนะครับนี่ครับ ดูครับ
พลิกเกมด้วยศอกด้วยหมัดหรือเปล่าครับคมกริบเล็ก
นี่ ใช่ครับ
เอ่อ ครับพอเข้าในครับทางด้านแดงก็กระทุ้งเข่าครับ เสียบเข้าไปครับ
จบยกครับจบยกที่สี่นะ
ครับยี่สิบสองนะครับมีนาคมบินแท็กซี่
ครับ
เชิญชมที่บ้านเสม็ดตำบลสูงเนินกระสังบุรีรัมย์ครับวันนั้นมีย้อนยุคมีจำลองสวรพินเจอบุรีรัมย์เกตประพัฒน์ แล้วก็รุ่งเรืองเล็กสิทธิ์หลวงตาเจอเพชรแซมสั้นจอพระเดชกลาสยาม
ครับ
จอมหัวอุดรเจออัครเดชสิทธิ์อาจารย์บุญชอบแล้วก็มีเพชรอู่ทองงอขวัญเมืองพบรุ่งแสงตะวันสภาราชครับยี่สิบสองมีนาคมที่บ้านเสม็ดตำบลสูงเนินกระสังบุรีรัมย์
ครับ
โดยที่มาบินแท็กซี่ประกบครับ
ครับตอนนี้บิ๊กไบค์แจ้งมาที่สามหมื่นนะครับบิ๊กไบค์สิทธิ์จากติ๊กสลักใดแจ้งมาที่สามหมื่นนะครับทีมงานเพชรก่อพง
วันนี้ก็เจ๊หน่อยวนิดาครับวันนี้เป็นวันเกิด birthday ครับเจ๊หน่อยวนิดาธนาคาครับ เดี๋ยวได้ดูคู่ย้อนยุคผู้กองโคงกับดำรงศักดิ์ครับตอนนี้ก็กำลังรวบรวมรอยพิเศษกันอยู่ครับผู้กองโคงพอมากมูล กับดำรงศักดิ์สิทธิ์นายกดอกรัก ยกสุดท้ายของมวยคนนี้ครับจะพลิกเกมได้หรือเปล่าครับ ทางด้านแดงก็มวยจากอำเภออาสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดหนึ่งในมวยจากอำเภอพระพาชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับที่มาจากคูเมืองบุรีรัมย์ มาดูกันต่อยกสุดท้ายครับยกเดียวครับ
ครับคู่ต่อไปจะได้รับเกียรติจาก
ยกเดียว
สุภาพสตรีนะครับเป็นผู้นำ ท้องที่ ของพี่น้องชาวบ้านโพนทองนะครับก็จะเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่บุญมากวงศรีแก้วมอบพวงมาลัยครับผู้ใหญ่บ้านบ้านโพนทองครับ ก็เป็นยกสุดท้ายครับ
เป็นเจ้าของบ้านนะครับท่านผู้ใหญ่สตรีครับ ท่านผู้ใหญ่บุญมากวงศรีแก้วครับ เอาละ
ให้แสนศักดิ์กับนพเดชเล็กครับรวบรวมรางวัลพิเศษนะฮะ นี่ครับ มีเท่าไหร่นะฮะครับให้รวบรวมแจ้งนะฮะ
ครับ
ช่วงมวยคู่สำคัญสำคัญนะฮะ
ดูครับบนเวที ยกสุดท้ายครับ ดูแล้วนี่
เซียนชาติกระสังบอกว่ากลับฝั่งแดงนี่ ลูกคนเหนือเนี่ยต่อยออกตู้นี่เซียนชาติในตรงข้ามตลอดนะ เออไม่บอกว่าไม่เก่งพอมาต่อยอยู่นี่ทำไมเก่งจังไงวะ โอ้โห
กิติศักดิ์ศรีแก้วชูที่แดงครับมุมแดง
นี่ร้านชา